ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันพฤหัสที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เดี๋ยวแนวทางในคลิปนี้เนาะ FC เราจะลงให้ 3 แนวทางในคลิป นี้ไปเลยนะคะก็จะเป็นแนวทาง มาครบบนนะคะ แล้วก็มาครบล่างเนาะแนวทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ ดับหลักร้อยเด่นหลักร้อยนะคะ แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็จะเป็นดับล่างตัวตรงๆนะคะ FC ก็ ดูกันให้จบคลิปนะคะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันเนาะเดี๋ยวจะพลาดแนวทางที่เราลงให้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวดูแนวทางครบบนกับครบล่างก่อนเนาะ FC นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ FC แนวทางครบล่างน่ะ เราตัดตัวที่มันติดดับแล้วนะคะ มันเหลือตัวที่มันเหลือจากดับมันจะมี3 4แล้วก็7เนาะ3 4 7เหลือตัวเลขอยู่แค่3ตัวเนาะ FC เราตัดดับออกทุกตัวนะคะ ไอตัวที่ว่าดับชนเด่นเราก็ไม่ได้ดึงมาเนาะเราลองทำดูนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เหลือจากดับมันเหลืออยู่3 4 7แค่3ตัวนี้เท่านั้น FC เนี่ยปรากฏว่างวดที่ผ่านมาข้างล่างเลขมันออก37นะคะ <coughs> งวดนี้มันก็จะได้หลายตัวนิดนึงเนาะ FC นะคะ เพราะว่า อันนี้คือตัวที่มันเหลือจากดับนะ ทั้งมาครบบนแล้วก็มาครบล่างนะคะ เดี๋ยวดูมาครบบนกันก่อนเนาะ มาครบบนนะคะ FC เหลือจากดับนะคะคือ3 4 5 6 7 8นะคะ6ตัวที่เราขีดกา สีแดงเอาไว้คือมันดับชนเด่นเนาะ FC ถ้าเกิดว่าดับมันดับเอาอยู่นะก็แสดงว่า6จะไม่มี ให้เห็นข้างบนนะคะ แต่นี่มันดับชนเด่นเนาะเราเลยดึงมานะคะ ก็3 4 5 6 7 8นะคะเลข6ตัวนี้นะคะจับวินกันแล้วนะคะ FC มันจะได้ทั้งหมด4 1 4 4 2 8 4 3 12 13 14 15 15 คู่นี้นะคะ FC แล้วก็นี่3 4 3 8 4 6 4 8 แล้วก็68นะคะเป็นตัวเลขที่เราตัดออก เนื่องจากมัน ติดดับแต้มนะคะ แล้วก็ ข้างบนก็มันดับ คู่คู่นะคะอะไรที่มันเป็นคู่คู่ติดดับข้างบนนะคะ FC เนี่ย4 6 4 8 แล้วก็68นะคะติดดับคู่คู่นะคะ แล้วก็3 4แล้วก็38มันติดดับแต้มเนาะ อันนี้เล่นเฉพาะข้างบนไปเนาะ FC นะคะ เน้นเฉพาะตัวที่ เราไม่ได้กากบาทออกเนาะ ตัวไหนที่เราขีด กาไว้ก็ไม่ต้องไปเน้นมันนะคะ ก็มันจะเหลือตัวเลขอีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือตัวเลขอีกแค่10คู่นะคะ FC ก็เน้นซื้อ10คู่นี้ไปเนาะ แล้วก็มาครบล่างนะคะ เหลือจากดับนะคะคือ2 3 4 5 7 8นะคะ2 3 4 5 7 8นะจับคู่ได้ทั้งหมด15คู่เช่นกันนะคะ FC ก็ลองนำไอ้ตัวที่มันเป็นชุดดับไปกับบนล่างนะคะ2ชุดที่เราลงให้เนาะลองเอามาตัดออกดูนะคะ ตัวไหนที่มันติดดับนะคะ ก็ เราก็เล่นได้ FC ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะคะแต่ กับพวกกลุ่มตัวเลขที่มันติดดับนะคะ มาครบล่างก็ตามนี้เนาะ FC นะคะ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทาง ดับล่างตัวตรงๆกันต่อนะคะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเลขดับล่างที่เราลงให้เนาะ FC ก็ลองเอามา ตัดกับมาครบล่างดูนะคะมันมีตัวเลขอยู่ประมาณ 3-4 คู่นะคะที่เอามาตัดกับมาครบล่างได้อยู่นะคะ มาครบล่างงวดที่ผ่านมานะคะก็ผ่านนะคะ ข้างล่างเลขมันออก37เนาะนี่ดับล่างตัวตรงๆในนี้ไม่มีนะคะ37นะคะ ทั้งตัวตรงและตัวกลับไม่มีนะคะ ดับล่างงวดวันที่1 ธันวาคม 2568นะคะ มี 0 0 1 9 2 8 3 7 4 6 5 5 4 0 5 1 6 2 7 3 8 4 9 5 0 6 1 7 2 8ทำไม28ซ้ำกันเนาะ FC สงสัยเราจะเขียน82หรือเปล่าอ๋อ82ก็มีนะ เดี๋ยว39 53 66 79แล้วก็82นะคะ เดี๋ยวเราขอดูอันนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ FC ไม่รู้ว่าไปผิดตรงไหนนะคะ เราจะเขียน84นะคะ นี่8448มันดับ ทั้งไปกลับเลยนะคะ48 48นะคะ 84 48แต่ว่าเลข8448มันก็เป็นตัวเลขที่ออกยากเนาะ FC นะคะไม่ออกมานานมากแล้วนะคะ4884เนี่ยหลายปีมากแล้วนะคะ เป็นตัวเลขที่ออกยากมากนะคะ เดี๋ยวมาดูดับหลักร้อยต่อนะคะ ดับหลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาหลักร้อยมันเป็นเข้าที่1เนาะ145นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เนาะ145นะคะ เราให้ดับหลักร้อยงวดที่ผ่านมาดับที่438ก็ดับเอาอยู่นะคะ ส่วนเด่นหลักร้อยที่คัดเลือกมาให้ไม่เข้าเนาะ เข้าตัวที่ไม่ได้ดึงมานะคะ งวดนี้ FC ดึงหลักร้อยกลับมา5ตัวเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ3ตัวนะคะดับที่3 1แล้วก็2นะคะ เด่นหลักร้อยนะคะเด่น5ตัวก็จะมี4 5 6 7แล้วก็8นะคะ4 5 6 7แล้วก็8นะคะเป็นแนวทาง เด่นหลักร้อยเนาะ5กับ7เด่นกว่าเพื่อนนะคะ FC 5กับ7เนี่ย2ตัวเนี้ยเด่นเท่ากันนะคะรองลงมาก็จะเป็น4 6แล้วก็8นะคะ เป็นแนวทางกันไปเนาะ เดี๋ยวให้ดูมาครบล่างกับดับล่างตัวตรงๆนะคะตัวที่มันสามารถเอามาตัด มาครบล่างได้นะคะ FC อ่ะพี่น้อง FC ทางบ้านก็ แคปหน้าจอกันไว้เนาะ อันนี้มาครบล่างนะคะ ดับล่างตัวตรงๆนะคะ FC เอามาตัดกับมาครบล่างเลยนะคะ เนี่ยตัวเลข15คู่มาครบล่างนะคะถ้าเรานำดับล่างตัวตรงๆนะคะเอามาตัดมาครบล่างออกมันจะได้เหลือตัวเลขน้อยคู่ลงนะคะ ตัวที่มันสามารถตัดออกได้ก็จะมี8448นะคะ FC เนี่ยตัดออกไปเลยนะคะ เนี่ยจาก15คู่เหลือ14แล้วนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ แล้วก็มี ตัวไหนอีก2882นะคะนี่ ตัดออกได้2คู่แล้วนะคะคือมี2848นะคะ มีอีกไหม 37 73นะคะได้3ละนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ12คู่แล้วนะคะ <coughs> มีอีกไหม เหมือนน่าจะไม่มีแล้วนะคะน่าจะมีได้แค่นี้แหละ ก็เหลือ12คู่เนาะ FC ใครมีแนวทางเลขดับ นะคะดับล่างนะคะ FC ลองเอามาตัดมาครบล่างที่เราลงให้ดูนะคะ FC ก็ซื้อ ครบล่างก็ซื้อเราซื้อแต่ล่างมาอย่างเดียวเนาะไม่ต้องไปซื้อข้างบนนะคะ เพราะว่าเราทำแยกไว้ให้แล้วนะคะเนี่ย มาครบล่างกับมาครบบนนะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันดู FC นะคะเพราะว่า งวดที่แล้วเนี่ยมาครบบนนะคะ ก็เข้าที่4 5ตัวตรงๆเลยนะคะ ส่วนมาครบล่างงวดที่ผ่านมาเราทำไว้แต่ว่าเราไม่ได้เอามาลงเนาะ FC เพราะว่าตัวเลขมันเหลืออยู่แค่3ตัวนะคะคือ3 4แล้วก็7นะคะมันว่าเราว่ามันเหลือน้อยเกินนะคะ FC เราก็เลยไม่ได้เอามาเป็นแนวทางให้นะคะ แล้วก็งวดนี้เนาะ ก็เอามาลงให้นะคะมาครบล่างนะคะ เหลือตัวเลขอยู่6ตัวนะคะข้างล่างข้างบนก็เหลือตัวเลข6ตัวเช่นกันนะคะ เหลือจากดับนะคะ 3 4นะ FC 3 4นะคะติดดับแต้ม ก็ตัดออกได้เช่นกันนะคะ28 34 37แล้วก็48เนี่ยตัดออกได้4ตัวไปแล้ว FC นะคะเหลือ11ตัวข้างล่างนะคะ ลองดูเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคดูนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงเนาะ FC เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิป ต่อไปน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ FC เดี๋ยวเราจะมาลงแนวทาง15ชุดบนล่างแล้วก็เลขออกในนี้1คู่ให้นะคะก็เหลืออีกแค่2แนวทางนะคะ FC เดี๋ยวเราจะมาลงให้ในวันพรุ่งนี้นะคะเอาคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เล่นกันทั้งวันเลยฮะ หยอกกันทั้งวัน หยอกเบาหยอกแรง โตหลายแล้วนะคะเดือน9เดือน10เดือนกว่ายังไม่ถึง2เดือนเลย โต ตัวใหญ่มาก นี่เอาข้าวให้กินเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้ม เราไปซื้อโครงไก่กับตับไก่มาให้นะคะต้มให้เขากิน ต้มโครงไก่แล้วก็ กับ ข้าวต้มนะคะ เอามาผสม เอาไอ้น้ำซุปโครงไก่นะคะ แล้วก็ตับไก่เอามาผสมกับข้าวต้ม ให้เขากินนะคะ กินดีมากเลยนะคะ ชอบกิน อย่าไปดูดลูก อย่าไปดูด ไม่ใช่ มันไม่ใช่นม มันไม่ใช่นม ไปดูดทำไมนี่ ดูดเข้าแรงแล้วเขาเจ็บนะนี่ เดี๋ยวเยี่ยวราดนะ อย่าไปดูด นี่ <laughs> เอากัดสายไป กัดสายไป